ในที่สุด ด้วยความสามารถของนายแพทย์สมจิต เสือดำเจ้าพ่อแห่งกาญจนบุรีก็รอดพ้นจากอันตรายหายป่วยเป็นปกติ หัวค่ำคืนวันเสาร์ขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองได้เชิญนายแพทย์สมจิตไปเลี้ยงอาหารค่ำที่ภัตตาคารใต้เตี้ยท่ามกลางพ่อค้าประชาชนข้าราชการนับจำนวนร้อยไม่มีใครนึกเฉลียวใจเลยว่าขุนโจรทั้งสองกับนายแพทย์ได้นั่งรับประทานอาหารสนทนากันอย่างคลื้นเครงในห้องหมายเลขหนึ่ง หลังรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยละพินมอบเงินสด หนึ่งหมื่น บาทให้แก่นายแพทย์สมจิต คุณหมอที่รักผมรอดตายได้เพราะคุณหมอช่วยเหลือผมเป็นพิเศษทั้งนี้ย่อมนับว่าคุณหมอมีพระคุณต่อผมยังล้นเหลือผมกับพี่ใบขอมอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้แก่คุณหมอเป็นค่ายาค่ารักษาตลอดจนค่าวิชาความรู้ของคุณหมอที่ได้นำมาใช้รักษาพยาบาลผมและหมายถึงไมตรีจิตของเราทั้งสองด้วย พี่น้องสองเสือแยกกับนายแพทย์ที่หน้าภัตตาคารขณะนั้นเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกาถนนเยาวราชอุ่นหนาฝาคั่งไปด้วยประชาชนและยวดยานสับสนจี๊ปเล็กพาขุนโจรทั้งสองแล่นมาทางสามแยกสองเสือแต่งกายเหมือนกันกางเกงขายาวสีเทาแก่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวไม่มีใครสนใจเขาเลยถึงแม้บางครั้งเจ้าพนักงานในเครื่องแบบจะเห็นหน้าเขาในระยะใกล้ชิดก็ไม่ได้ระแวงสงสัยอะไร เราจะไปไหนกันอีกละพินเสือใบถามยิ้มยิ้มหรือจะไปหามนตรีที่สันติบาลเสือดำหัวเราะออกมาได้ <laughs> ขึ้นไปที่นั่นเจ้ามนตรีสั่งลูกน้องต้อนรับเราด้วยปืนกลมือเท่านั้นเองพี่ผมกับลูกเห็นจะไม่มีหวังได้พบกันอีกแล้วที่อย่างนั้นไปเที่ยวฮอลล์ไหมเล่าหรือจะกลับรังของเราครับกลับบ้านเราดีกว่าผมอิ่มเหลือเกินวันนี้กินข้าวได้มากที่สุดเลยพี่ตั้งแต่หายป่วยมาพี่ใบสั่งอาหารเหลือเยอะแยะน่าเสียดายสงสารเด็กๆของเราไม่ได้พามันมาด้วย จอมโจรพยักหน้าไปกลับบ้านก็ดีเหมือนกันคุณจะได้นอนพักผ่อนเรามีเวลาอยู่กรุงเทพอีกสามวันเท่านั้นวันพุธนี้กองโจรเชิ้ตดำเราก็อพยพไปกาญจนบุรีแล้วระหว่างนี้คุณกับผมคงเหนื่อยมากเรื่องวิ่งเต้นหาซื้อกระสุนปืนยาเครื่องเวชภัณฑ์ตลอดจนข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นในการครองชีพในป่า เสือดำก็ว่าในเรื่องยาต่างๆหมอสมจิตแกรับรองไว้แล้วแกจะช่วยจัดหาให้เราแกเป็นคนมีอัธยาศัยดีมากนะพี่ใบครับเป็นสุภาพบุรุษที่น่านับถือคนหนึ่งแม้เราเป็นโจรแต่แกก็ไม่ได้แสดงกิริยาดูหมิ่นเราเลยคนที่เป็นหมอมักมีจิตใจสูงเต็มไปด้วยความเมตตากรุณา <laughs> เสือดำหัวเราะกากแล้วไอ้หลวงอะไรนั่นที่พี่ใบยิงตายเหรอครับอ๋อไอ้หมอนั่นมันหมอลากข้างเชื้อชาติมันเป็นยิวบูชาเงินเป็นพระเจ้าเห็นจะมีอยู่คนเดียวเท่านั้นในโลกนี้แต่มันก็ตายไปแล้ว สักครู่จี๊ปของเชิ้ตดำก็แล่นอยู่บนถนนสี่พระยาตรงมาทางถนนนเรศเมื่อเลยวัดแก้วฟ้าไปเล็กน้อยสองขุนโจรแลเห็นประชาชนวิ่งกันพล่านผิดปกติเสียงปืนกลมือดังสนั่นหวั่นไหวยวดยานพาหนะต้องหยุดจอดริมถนนเสือดำยกมือจับแขนเสือใบ ตำรวจปะทะกับผู้ร้ายละมังพี่ใบหยุดรถดูสนุกดีเหมือนกันอย่างน้อยคงให้ประโยชน์กับเราบ้างและเราคงได้เห็นอาวุธใหม่ของตำรวจบ้างเสือดำเห็นพ้องด้วยเอาครับผมก็อยากดูเหมือนกันขับเข้าไปใกล้ที่เกิดเหตุอีกหน่อยดีกว่า เสือใบนำรถจี๊ปแล่นผ่านบริษัทซิงเกอร์ตรงมายังที่เกิดเหตุหน้าตรอกแห่งหนึ่งสองขุนโจรแลเห็นหญิงสาวรูปร่างสูงโปร่งถือปืนกลมือกระชับมันยืนอยู่ข้างมุมตึกยิงกลาดเข้าไปในตรอกชายฉกรรจ์สองคนนอนคว่ำหน้าเหยียดยาวอยู่บนถนนเสือใบกับเสือดำรู้ได้ทันทีว่าหล่อนเป็นนางโจรและกำลังต่อสู้กับตำรวจที่อยู่ในตรอกชายฉกรรจ์สองคนที่นอนตายข้างถนนคือสมุนหล่อนนั่นเอง ระพินเราเจอแม่เสือลายพาดกรเขาให้แล้ว เสือใบพูดพลางหัวเราะ <laughs> คุณดูสิท่าทางทะมัดทะแมงไม่ใช่เล่น เสือดำจ้องตาเป๋งมองดูวิ่งมาทางนี้แล้วพี่เสือใบก็ว่าถ้าเราไม่ช่วยแม่คนนี้เสร็จตำรวจแน่ช่วยหล่อนนะละพินถึงอย่างไรหล่อนก็เป็นโจรเช่นเดียวกับเราครับได้ดีแล้วพี่ พูดจบเสือดำก็ก้มลงเลิกผ้าใบที่คลุมทอมสันออกแล้วหยิบทอมสันคู่มือขึ้นมา เสือใบขับรถจี๊ปพุ่งปราดไปหยุดห่างจากเบื้องหลังนางโจรประมาณสิบห้าเมตรแล้วตะโกนเรียกมานี่น้องสาวมาขึ้นรถเร็ว หล่อนหันควับมาทางรถจี๊ปทันทีท่าทางหล่อนเต็มไปด้วยความตระหนกตกใจหล่อนแต่งกายชุดดำล้วนสวมกางเกงขายาวสวมท็อปบูทสั้นครึ่งน่องสวมเชิ้ตแพรแขนยาวสีดำหล่อนยืนลังเลใจอยู่ชั่วขณะแล้ววิ่งมาที่รถจี๊ปรพินกวักมือเรียกหล่อนพูดพลางหัวเราะพลางเร็วขึ้นรถมาน้องสาวเราเสือใบกับเสือดำยินดีช่วยเธอ ขวัญและกำลังใจของนางดีขึ้นหล่อนเพ่นแผ่วขึ้นนั่งบนรถจี๊ปทันใดนั้นเสือใบก็บังคับรถแล่นออกไปโดยเร็วเจ้าพนักงานตำรวจในและนอกเครื่องแบบกรูกันออกมาจากตรอกนั้นแต่จี๊ปของสองขุนโจรก็นำนางโจรผ่านพ้นตรอกไปแล้วนายร้อยตำรวจคนหนึ่งยกปืนกลมือขึ้นประทับยิงกลาดไปทางรถจี๊ปหนึ่งชุดเสือดำหันมามองดูแล้วยกทอมสันยิงขึ้นฟ้าสองสามชุดยังผลให้เจ้าพนักงานตำรวจต้องวิ่งหลบเข้าไปในที่กำบังทันทีเปิดโอกาสให้ขุนโจรทั้งสองพานางโจรหลบหนีไปได้โดยปลอดภัย เรวัตหันมามองดูหล่อนแวบหนึ่งจากแสงไฟริมถนนเขาแลเห็นโฉมหน้านางโจรอย่างชัดเจนใบหน้าหล่อนคล้ายกับลูกครึ่งในตาคมวาวท่าทางเหมือนนางเสือดาวที่กำลังได้รับความตื่นเต้นตกใจหล่อนเป็นหญิงสาวที่สวยสะคลานตาคนหนึ่ง น้องสาวเสือใบพูดยิ้มยิ้มบอกชื่อแซ่เธอให้ทราบหน่อยสิทำไมถึงเก่งกาจนักแม่คุณยิ่งกับตำรวจยังไม่สะทกสะท้าน หล่อนถอนใจหนักนั่งนิ่งเฉยเสือดำมองดูหล่อนแล้วแกล้งพูดด้วยเสียงค่อนข้างดัง ทำไมไม่ตอบคำถามรู้ไหมคนนี้คือเสือใบและฉันคือเสือดำ หล่อนยิ้มดุดุ เสือใบเสือดำดิฉันอยากหัวเราะให้ขาดใจตายไปเดี๋ยวนี้ เสือดำจุปากทันทีอย่าอย่าเพิ่งตายยังสาวยังแซ่อยู่แล้วเสือดำก็ลุกขึ้นก้าวข้ามพนักตอนหน้ามานั่งคู่นางโจรเธอไม่เชื่อเหรอเราสองคนคือขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ <laughs> อยากจะเชื่อเหมือนกันแหละค่ะตามที่ดิฉันได้ยินเขาพูดกันเสือใบไว้หนวดเส้นเล็กอย่างคุณคนนี้เสือใบยกมือทุบหน้าอกตัวเองเบาๆก็ฉันนี่แหละจ้ะเสือใบโถอยู่ดีไม่ว่าดีอยากเป็นเสือถ้าดิฉันเข้าใจไม่ผิดดิฉันคิดว่าคุณต้องเป็นข้าราชการ <laughs> เสือดำหัวเราะกากกระทรวงไหนดีครับพี่ใบ จอมโจรหันหน้ามายิ้มกับเสือดำแล้วตอบเป็นเสียงหัวเราะ กระทรวงมหาเสน่ห์ละมั้ง ระพินมองดูหน้าแม่สาวน้อยด้วยความพอใจยกมือขวาจับแขนหล่อนแล้วกล่าวถามต่อนี่เธอไม่เชื่อเหรอเราสองคนคือจอมโจรขึ้นชื่อลือนาม หล่อนยิ้มอย่างน่าเอ็นดูก็อยากจะเชื่อเหมือนกันละค่ะแต่ท่าทางคุณทั้งสองไม่ได้บ่งบอกเลยว่าเป็นโจรรูปหล่อออกอย่างนี้ใจดีด้วยอุตส่าห์เสี่ยงภัยช่วยชีวิตฉันให้รอดพ้นจากการจับกุมของเจ้าพนักงานดิฉันจะลืมพระคุณอันใหญ่หลวงในครั้งนี้เสียไม่ได้เลย แล้วรถจี๊ปของเชิดดำก็แล่นมาถึงสี่แยกสามย่านเสือใบบังคับรถอ้อมป้อมเลี้ยวขวามือตรงไปทางสถานเสาวภา ทำไมถึงโง่นักน้องสาวเสือดำพูดกลัวเสียงหัวเราะเธอเห็นทอมสันที่วางบนตักฉันไหมถ้าหากเราสองคนเป็นพลเมืองดีเราคงไม่จำเป็นต้องมีปืนชนิดนี้ติดตัวทอมสันนะมีแต่ตำรวจกับไอ้เสือเท่านั้นที่มีใช้ คราวนี้นางเสือดาวจ้องมองดูหน้าเสือดำและเสือใบยังแปลกใจ โอ้จริงละค่ะดิฉันโง่ไปถนัดเพราะนึกไม่ถึงเมื่อสักครู่ขณะที่ดิฉันขึ้นมาบนรถคุณคุณยิงทอมสันขึ้นฟ้าขู่ตำรวจไม่ให้ติดตามมาคุณคือเสือดำจริงๆนี่คะแล้วคุณคนนี้ก็คือเสือใบอย่างนั้นเหรอถ้าหากเป็นความจริงดิฉันคงดีใจมากทีเดียวที่ได้รับความช่วยเหลือจากขุนโจรผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสอง <laughs> เสือใบหัวเราะขึ้นดังๆเชื่อเถอะนะน้องสาวอย่าสงสัยอะไรอีกเลยเราสองคนเป็นเสือจริงๆไม่ใช่เสือเล่นๆลวดลายเสือเต็มไปหมดเสือชนิดลายพาดกรเสียด้วย พูดจบเขาก็แกล้งหยุดรถแล้วพยักหน้ากับเสือดำเพื่อนร่วมชีวิตเขา นี่อย่าเปรียบกันให้มากนักเลยนะละพินมาขับรถบ้างผมจะได้สัมภาษณ์น้องสาวบ้าง เจ้าพ่อกาญจนบุรีอมยิ้มผมขับรถจี๊ปไม่ค่อยคล่องพี่ใบพี่ใบชำนาญกว่าผมขับต่อไปดีกว่าผมขับดีไม่ดีเกิดคว่ำขึ้นมาเราสามคนเข้าโรงพยาบาลเท่านั้นเองหรือมิฉะนั้นก็มองเท่งไปตามๆกัน ต่างคนต่างมองดูหน้ากันแล้วหัวเราะ <laughs> จอมโจรเชิ้ตดำเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์พารถแล่นต่อไปปล่อยให้เสือดำสนทนากับนางเสือสาว เอาละสำหรับฉันกับพี่ใบเธอจะเชื่อหรือไม่เชื่อเป็นเรื่องของเธอแต่ฉันอยากทราบความเป็นมาของเธอเธอเป็นใครอยู่ที่ไหนทำไมอุกอาจอย่างนี้เก่งกาจไม่ผิดกับผู้ชายอกสามศอกคนหนึ่ง ไม่มีอะไรที่ดิฉันจะปิดบังคุณทั้งสองผู้มีพระคุณต่อดิฉันอย่างเหลือล้นดิฉันชื่อมาเรียค่ะที่อยู่ของดิฉันคือซ่องโจรแห่งหนึ่งอยู่ในตรอกเล็กๆแถวหัวลำโพงดิฉันรบกวนคุณทั้งสองมามากพอแล้วพูดจบหล่อนก็มองดูเสือใบคุณคะกรุณาหยุดรถที่นี่ปล่อยดิฉันลงเถอะค่ะ เสือใบหันมาถามเธอจะไปไหนน้องสาวกลับไปสำนักเธออย่างนั้นเหรอเปล่าค่ะดิฉันกลับสำนักดิฉันไม่ได้หรอกค่ะถ้าขืนกลับไปนะเสิร์ชคงเล่นงานดิฉันแย่แล้วถ้าอย่างนั้นเธอจะไปไหนเสือใบถามแต่งกายอย่างนี้เดินตามถนนคงไม่แคล้วถูกตำรวจตะครุบตัว ใบหน้ามาเรียหม่นหมองทันที แล้วดิฉันจะทำอย่างไรแล้วคะดิฉันมืดมนไปหมดแล้วดิฉันทำงานให้น้าเสิร์ชไม่สำเร็จถ้าดิฉันกลับไปหาเขาเขาอาจฆ่าดิฉันเสียก็ได้เพราะสมุนเขาถูกตำรวจยิงตายถึงสี่คนแล้วพินถามเธอไม่มีญาติพี่น้องที่อยู่อาศัยที่อื่นอีกแล้วเหรอ มาเรียทำตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้ ค่ะดิฉันตัวคนเดียวอย่างที่เขาเรียกว่าหัวเดียวกระเทียมลีบละค่ะเสือใบผู้เสริมขึ้นงั้นไปอยู่กับฉันไหมล่ะน้องสาวฉันกับเสือดำยินดีให้ความอุปการะเธอตามสมควรเธอน่ะเปรียบเหมือนไก่อ่อนเป็นผู้หญิงสาวจิตใจยังไม่เข้มแข็งพอหากเธอเป็นโจรต่อไปคงไม่แคล้วถูกตำรวจยิงตายการเป็นโจรไม่ใช่จะเป็นได้ง่ายๆไปอยู่กับเราดีกว่าอยู่กับบ้านเฉยๆไม่ต้องทำงานเสี่ยงภัยเสี่ยงชีวิตเช่นนี้เราจะให้ความรักความเอ็นดูเธอเหมือนกับเธอเป็นน้องสาวของพวกเราฉันสงสารและเป็นห่วงเธอมากหากเธอต้องซัดเซพเนจรไปโดยปราศจากที่อยู่ที่พึ่งที่อาศัย มาเรียนิ่งอึ้งไปนานกระทั่งรถจี๊ปผ่านสี่แยกศาลาแดงเลี้ยวเข้าไปภายในบริเวณสวนลุมพินี มาเรียยกมือไหว้ขุนโจรทั้งสองหล่อนทำหน้าเหมือนจะร้องไห้แล้วก็กล่าว ดิฉันรบกวนคุณทั้งสองมากเกินไปเสร็จแล้วล่ะค่ะเสือดำยิ้มให้หล่อนไม่เป็นไรน้องสาวเธอเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนร่วมชาติของฉันฉันกับพี่ใบยินดีช่วยเหลือเธอไปอยู่กับเราเถอะนะจ๊ะมาเรีย หล่อนตอบด้วยเสียงสั่นเครือ ค่ะดิฉันยินดีจะไปอยู่รับใช้คุณทั้งสองแต่ว่าเป็นความจริงเหรอคะที่คุณคือเสือดำและคุณคนนี้คือเสือใบ <laughs> คุณโจรทั้งสองหัวเราะขึ้นพร้อมกันจี๊ปเล็กเลี้ยวขวามือข้างสนามกีฬาเด็กเล่นแล่นไปตามถนนสายเล็กสักครู่ก็หยุดนิ่งใต้ต้นมะขามเทศบริเวณนั้นไม่มีผู้คนเลยเสือใบดับสวิตช์ไฟเครื่องยนต์แล้วหันมาพูดกับหล่อนอย่างกันเองเชื่อเถอะมาเรียฉันคือเสือใบและนายรูปหล่อคนนี้คือเสือดำเจ้าพ่อกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพื่อนร่วมสาบานของฉันและเปรียบเหมือนน้องชายฉันค่ะดิฉันเชื่อแล้วและกำลังตื่นเต้นอย่างที่สุดเพราะไม่นึกไม่ฝันว่าผู้ที่กรุณาช่วยเหลือดิฉันคือจอมโจรที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ละพินก็ว่าไปอยู่กับเรานะมาเรียเป็นผู้หญิงยิงเรือก็ทำตัวเป็นคนจรจัดจะเสียคนได้ง่ายดายที่สุด เสือใบก็พูดขึ้นบ้างเล่าอดีตของเธอให้ฟังได้ไหมมาเรียทำไมเธอต้องเป็นโจรเป็นความจำเป็นจากสภาพแวดล้อมค่ะเอ่อดิฉันขออนุญาตเป็นน้องสาวของคุณทั้งสองนะคะดิฉันจะได้เรียกพวกคุณว่าพี่เราจะได้คุยกันอย่างสนิทสนม เสือใบพยักหน้าจ้ะมาเรียฉันกับเสือดำจะเป็นพี่ชายที่ดีของเธอและฉันอยากรู้เรื่องของเธอมากผู้หญิงรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ไม่น่าเป็นนางโจรเลยดิฉันจะเล่าให้พี่ใบและพี่ดำฟังเดี๋ยวนี้แหละค่ะ <laughs> เสือดำหัวเราะหึในลำคอเธอเป็นเด็กกว่าฉันมากมาเรียเธอเรียกเราสองคนว่าพี่ถูกต้องแล้วแต่ใช้สรรพนามของเธอว่าดิฉันฟังดูไม่เพราะหูเลยเปลี่ยนเสียใหม่ไม่ดีเหรอเธอมีฉายาว่าอะไรมาเรียคุณแม่เรียกดิฉันว่าแต๋วค่ะละพินพูดพลางหัวเราะพลางถ้าอย่างนั้นเธอควรเรียกตัวเองว่าแต๋วพูดแต๋วอย่างโน้นแต๋วอย่างนี้ทำให้น่ารักขึ้นอีกค่ะแต๋วจะเริ่มเรียกตัวเองว่าแต๋วนับแต่บัดนี้นะคะแต๋วจะเล่าเรื่องของแต๋วให้พี่ทั้งสองฟัง ความเงียบเกิดขึ้นชั่วขณะมาเรียทอดสายตาเมื่อมองไปเบื้องหน้าสมองนึกทบทวนเหตุการณ์ที่แล้วมาแล้วหล่อนก็เล่าเรื่องให้ขุนโจรทั้งสองฟังโดยละเอียดทั้งเสือใบและเสือดำตั้งอกตั้งใจฟังหล่อนพูดตลอดเวลา เรื่องราวของมาเรียมีอยู่ว่า มาเรียมีบิดาเป็นชาวต่างประเทศที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานทำมาหากินในประเทศไทยไม่ต่ำกว่าสามสิบปีมาแล้วส่วนมารดาของหล่อนเป็นคนไทย นายแพทย์จอห์นสันเป็นผู้มีฐานะมั่งคั่งเขามีลูกผู้หญิงคนเดียวคือมาเรียนายแพทย์จอห์นสันส่งมาเรียให้เข้ารับการศึกษากระทั่งสำเร็จเตรียมอุดมศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเก้าสิบ ขณะนั้นมาเรียมีอายุได้ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ จากนั้นหล่อนก็ออกจากโรงเรียนมาทำหน้าที่สมุบัญชีของสถานจำหน่ายยาและรักษาโรคของพ่อ กลางปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด นายแพทย์จอห์นสันป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมองและถึงแก่กรรม มารดาหล่อนได้รับทรัพย์สมบัติทั้งหมดของนายแพทย์จอห์นสัน แต่ไม่สามารถดำเนินกิจการค้าต่อไปได้ จึงต้องล้มเลิกร้านจำหน่ายยาและรักษาโรคแห่งนั้น ต่อมามารดาหล่อนผู้มีอายุ สี่สิบห้า ปี ยังไม่แก่จนเกินไป ได้รักใคร่กับนักธุรกิจคนหนึ่ง เขาคือนายโชติมณีกุล ผู้มีอายุอ่อนกว่าแม่ของมาเรียราวห้าปี เป็นนายหน้าซื้อขายรถยนต์ตลอดจนบ้านเรือนที่ดิน โชติกับมารดาของมาเรียเป็นสามีภรรยากันอย่างเปิดเผย แต่ต่อมาปรากฏว่าโชติมีบุตรภรรยาแล้ว เขาไม่ได้รักใคร่นางเอื้อนแม้แต่น้อย แต่เขาหวังในทรัพย์สมบัติของเธอ โชติได้ใช้อุบายร้อยแปดหลอกลวงเอาทรัพย์สินเงินทองของนางเอื้อน นางเอื้อนก็ยินยอมมอบทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาด้วยความหลงรัก ทรัพย์สินเงินทองเงินสดในธนาคารที่ฝากไว้ในนามนางเอื้อน เปลี่ยนชื่อเป็นของนายโชติ ที่ดินบ้านที่อยู่ก็โอนเป็นของนายโชติหมดสิ้น เมื่อทุกสิ่งอย่างเป็นของเขาแล้วโชติก็หาเรื่องทะเลาะวิวาทกับนางเอื้อนและมาเรีย ในที่สุดเขาก็พาภรรยาหลวงและบุตรน้อยๆของเขามาครอบครองบ้านของมาเรีย แล้วขับไล่หล่อนกับแม่ออกจากบ้านอย่างโหดร้ายทารุณ นางเอื้อนรู้สึกตัวก็สายเกินไปเสียแล้ว มาเรียก็ได้พาแม่ไปอาศัยอยู่กับเพื่อนคนหนึ่ง ความเจ็บช้ำน้ำใจทำให้นางตรอมใจตายด้วยโรคเส้นประสาทอย่างร้ายแรง หลังจากมาเรียทำศพแม่แล้ว หล่อนก็ต้องผจญโลกตามลำพังในฐานะคนพเนจร เที่ยวอาศัยตามบ้านเพื่อนฝูงแล้ววิ่งเต้นหางานทำ ความหมุนเวียนเปลี่ยนไปทำให้หล่อนได้รู้จักนายประเสริฐหัวหน้าซ่องโจรคนหนึ่งซึ่งเป็นนักเลงทางหัวลำโพง ประเสริฐเคยเป็นเพื่อนเก่าของนางเอื้อน รู้จักมาเรียตั้งแต่หล่อนยังเด็ก เขาชวนมาเรียให้มาอาศัยอยู่กับเขา ซึ่งบ้านนั้นเป็นซ่องโจร ประเสริฐได้พยายามเกลี้ยกล่อมหล่อนให้ร่วมงานกับเขา จนในที่สุดมาเรียก็ตกลงใจยอมเป็นนางโจร หล่อนได้ร่วมการปล้นกับนายประเสริฐสองครั้ง ซึ่งปล้นได้สำเร็จเรียบร้อยโดยไม่มีการปะทะกับเจ้าทรัพย์หรือตำรวจ คืนวันนี้ประเสริฐได้มอบหมายให้หล่อนเป็นหัวหน้านำสมุนหกคนเข้าปล้นบ้านข้าราชการบำนาญคนหนึ่งในตรอกสองพระ โดยวิธีปล้นเงียบเหมือนเช่นเคย แต่ตำรวจทราบระแคะระคายเสียก่อน จึงซุ่มเตรียมพร้อมรับมืออยู่ที่บ้านนั้น เมื่อหล่อนนำพรรคพวกบุกเข้าไปก็เกิดปะทะตำรวจอย่างทรหด ความตกใจทำให้มาเรียทิ้งลูกน้องวิ่งหนีออกมาจากตรอกนั้น ถอยพลางสู้พลาง กระทั่งออกมานอกถนน แล้วเสือใบกับเสือดำก็มาช่วยหล่อนนำขึ้นรถจี๊ปหนีมา เล่าจบมาเรียก็ร้องไห้ หล่อนนึกว่าเสียวที่หล่อนยิงต่อสู้กับตำรวจด้วยปืนกลมือแบบ เอ็ม ทรี ความจำเป็นทำให้หล่อนต้องต่อสู้และเป็นการต่อสู้ครั้งแรกในชีวิตของมาเรีย สองคุณโจรมองดูหน้ากันยิ้มให้กันเสือใบกล่าวขึ้นเปรยๆ น่าสงสารมากมาเรียไม่น่าตกต่ำเช่นนี้เพราะพ่อเลี้ยงของมาเรียคนเดียวทำให้โชคชะตามาเรียต้องเป็นเช่นนี้ มาเรียสะอื้นเบาๆเงยหน้ามองดูเสือใบค่ะพี่ใบพูดถูกแล้วแต๋วถูกไอ้พ่อเลี้ยงใจร้ายมันโกงแต๋วจนหมดเนื้อหมดตัวคุณแม่แต๋วต้องตายเพราะความเจ็บช้ำน้ำใจแต๋วต้องลำบากยากแค้นจนถึงกับยอมเป็นโจรเป็นเครื่องมือของน้าเสิร์ช เสือใบก็ว่าบ้านแต๋วอยู่ที่ไหนบ้านที่พ่อเลี้ยงแต๋วมันเข้ายึดครองด้วยการโกงอยู่บางกะปิค่ะหล่อนพูดพลางร้องไห้แต่อยากจะกราบเท้าขอความกรุณาพี่ใบและพี่ดำให้สังหารไอ้โชเสียหรือไม่เช่นนั้นนำสมุนของพี่ไปปล้นมันเอาทรัพย์สมบัติของมันมาให้เกลี้ยงเพราะข้าวของเงินทองเหล่านั้นมันโกงเอาไปจากคุณแม่ของแต๋วค่ะ ละพินยกมือตบหลังหล่อนเบาๆดีแล้วน้องสาวเดี๋ยวพี่แก้แค้นให้เองไอ้โชดพ่อเลี้ยงแต๋วมันสร้างความสุขด้วยความพินาศล่มจมของแต๋วกับแม่แต๋วพี่จะปล้นจะยิงมันทิ้งเสียมาเรียได้ยินก็ยิ้มออกมาได้หล่อนยิ้มทั้งน้ำตายกมือพนมไหว้เสือดำและเสือใบอีกครั้งหนึ่ง แต่ขอบคุณพี่ใบกับพี่ดำอย่างที่สุดเชียวค่ะหากพี่ทั้งสองปล้นมันและฆ่ามันได้แต่คงหายแค้นแต่อยากร่วมมือกับพี่ทั้งสองปล้นพ่อเลี้ยงแต๋วแต่อยากยิงไอ้โชดด้วยมือตัวเองเพื่อแก้แค้นแทนคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว เสือใบก็ว่าตกลงแต๋วพี่จะให้แต๋วสังหารไอ้โชดด้วย เอ็ม ทรี กระบอกนี้ทรัพย์สมบัติที่ปล้นมาได้พี่จะมอบให้แต๋วทั้งหมดเพื่อแต๋วจะได้มีทุนรอนประกอบอาชีพต่อไป มาเรียว่าแต่แต๋วตัวคนเดียวค่ะพี่ใบแต่จะทำการค้าหรืองานอาชีพอื่นคงทำไม่ได้ครองชีวิตตามลำพังก็อยู่ไม่ได้แต่จะขออาศัยอยู่กับพี่ใบพี่ดำกระทำตนเป็นน้องที่ดีของพี่ตลอดไปพี่ทั้งสองจะรังเกียจแต๋วไหมคะ คุณโจรทั้งสองถอนหายใจพร้อมกันแสดงความเมตตาสงสารหล่อนต่างคนต่างรู้สึกว่ามาเรียมีอดีตการน่าสงสารอย่างยิ่งรพินนึกเสียใจที่เขาไม่ควรสัพยอกหยอกล้อหล่อนมาเรียเป็นหญิงสาวสุภาพเรียบร้อยน่าเอ็นดูมาก มาเรียเสือใบพูดเสียงหนักพี่สองคนเป็นโจรเรามีชีวิตอยู่ด้วยการหวาดระแวงภัยจากตำรวจทุกวินาทีพี่สองคนไม่รังเกียจแต๋วแต่ถ้าแต๋วอยู่กับเราแต๋วจะได้ชื่อว่าเป็นโจรด้วยและถ้าหากเชิ้ตดำเกิดปะทะกับตำรวจแต๋วอาจได้รับอันตราย มาเรียสะอื้นมองดูขุนโจรเชิ้ตดำด้วยความรักและเคารพ พี่ใบขาให้แต๋วอยู่ร่วมกับพี่ใบและพี่ดำเถอะนะคะเมื่อพี่ทั้งสองเป็นโจรแต๋วซึ่งเป็นน้องของพี่ก็ต้องเป็นโจรด้วยแต๋วจะทำหน้าที่ปรนนิบัติรับใช้พี่ทั้งสองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป รพินมองดูหน้าเสือใบ ว่าไงครับพี่ใบ ตกลงรพินผมรู้สึกเอ็นดูมาเรียมากฟังเรื่องของแกแล้วสงสารแกเหลือเกินให้แกอยู่กับเราก็แล้วกันเมื่อแกสมัครใจจะอยู่กับเราผมจะให้ความเมตตาปราณีมาเรียเหมือนกับน้องสาวผม เสือดำยิ้มเศร้าๆเช่นเดียวกันครับผมจะรักเล่นดูมาเรียให้เหมือนกับน้องมาเรียซาบซึ้งใจเหลือที่จะกล่าวต่อจากนั้นขุนโจรทั้งสองก็ผลัดกันซักถามเรื่องราวของมาเรียอีกมากมายและเสือใบก็ปรึกษาเสือดำในอันที่จะแก้แค้นแทนมาเรียหญิงสาวที่ต้องสิ้นเนื้อประดาตัวและเกือบเสียคนเพราะพ่อเลี้ยง เสือใบให้การรับรองกับมาเรียว่าเขาจะนำเชิ้ตดำเข้าปล้นนายโชติภายในสามวันนี้แล้วจะให้มาเรียเป็นผู้นำทาง